นี่นะทุกคนเอาลูกใสตกนะ นี่ลูกใสนะครับทุกคนนะเมื่อกี้ได้ไปสองตัวแล้ว เอาแต้มที่หกมาแล้ว แต้มที่หกมาแล้ว แต้มที่หก สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลานะทุกคนนะนี่ก็คือเป็นนี่นะครับทุกคนนะนี่คือลูกไทร ลูกไทรที่มันร่วง ร่วงนะทุกคนนี่ นี่ต้นไทรนะ ลูกไทรมันกำลังขึ้นเห็นไหม มันจะมีปลา ปลาขึ้นมากินลูกไทรนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอา โยนลองโยนให้ทุกคนดูนี่ คือมันมากินลูกไทรนะทุกคนนะนี่นี่ ลูกไทรเดี๋ยวจะลองโยนให้กิน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะ มันจะขึ้นมากิน ต้องรอสักพักอ่ะทุกคนนะนี่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ก็จะมีปลามากินนะทุกคนนะ มันชอบกิน ชอบกินลูกไทร ปลาเยอะมากนะทุกคนเนี่ย มันมากินลูกไทรนะ ดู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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นเร็วมากเลย มองไม่ทันเลยนะทุกคนนะ ขึ้นเร็วมาก เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ เอา ลูกไทรมาตกปลานะทุกคนดูดูมันขึ้นดู คุณนะเยอะมากนะทุกคนดูดูดู มันขึ้นมันกินลูกไทรนะทุกคนนะโอเคก่อนที่จะชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับว่าเราจะเอาลูกไทรอ่ะว่ามันจะกินหรือเปล่าเห็นมันกินนะทุกคนนะ กินเยอะมากโอเคตามเลย let's go นี่นะทุกคนเอาลูกไทรตกนะ นี่ลูกไทรนะครับทุกคนนะ โดนตัวแล้ว ตัวใหญ่ๆ เออ ดูดูดูโอ้โห โดนละ โอ้โห โดนตัวใหญ่ๆทุกคนโอ้โห เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน โอ้โห สองแต้ม สองแต้มแล้ว สองแต้ม ว้าว สองแต้มแล้วสุดจริงสุดจริง ไป
หมาเกิน
เก็บเก็บเก็บ
พวกมึงทำยังไงได้สองตัวเลยเนี่ย ตกไปนะ
ตกกันนี่ไง เอาลูกกันนี่แหละ เอาลูกใส่ ลูกใส่ตก
ฮะ
นี่ลูกใส่นี่
ใช่เหรอครับ
เออ ลูกใส่ตกสองตัว
เดี๋ยวผมไว้ข้างหลังก่อนนะ
เอาไว้ข้างหลังอ่ะ
ไปแล้ว
เมื่อกี้ได้ไปสองตัวแล้ว รอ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  ต้องรอหน่อยนะครับทุกคน สวย อืม พลาดพลาดพลาด พลาดพลาดครับเมื่อกี้พลาด เอาใหม่ ลูกใส่เอาลูกใส่ใหม่ โอ้พลาดเลย ลูกใส่นะ ลูกใส่ดีนะทุกคน ใส่ทุกคนดูเนี่ยในลูกใส่นะครับ ลูกใส่ล้วนๆเฮ้ มาดู อืมได้แล้วได้แล้ว อืม ได้แล้วได้แล้วตัวที่สามพี่น้อง ตัวที่สาม โอ้โห ตัวที่สามตัวที่สาม ไปแล้วไปแล้วโน่นเห็นปะ โอ้โหดิ้นเลยแต้มที่สามนะครับได้ไปแล้ว นี่เหยื่อนี่เลย ลูกไซนะครับ เอาไปอีก รอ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  รอปลาที่แบบ สดลวดสดลวดนะครับมันก็จะสวบเลยนะ ได้อีกแล้วทุกคนเออ แต้มที่สี่แต้มที่สี่ โอ้โหแต้มที่สี่แล้ว โอ้ยดิ้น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  เออ แต้มที่สี่ทุกคนโอ้ย แต้มที่สี่แล้วทุกคนแต้มที่สี่แล้ว สี่แต้มแล้ว หานหาน สองตัวแล้ว สี่แต้มแล้วทุกคนโอ้โห ไป ใส่ ลูกใส่นะครับดูมือผมเปื้อนหมดแล้ว สี่แต้มแล้วนะทุกคนนะ สี่แต้มแล้ว สี่แต้มแล้ว อืม สี่แต้มแล้ว รอรอ สี่แต้มแล้ว น่าจะเริ่มกลัวแล้ว ล่อไปสี่ตัวแล้ว เฮ้ยสวบ นี่แต้มที่ห้า ห้าแต้มห้าแต้ม ห้าแต้มหานยิ้มเลยโอ้ หานยิ้มเลย
หมานเกิน
ฮะ
หมานเกินพี่
หมานเหรอ ห้าแต้มเลยนะ นี่ทหารบอกว่าหมานเกินนะทุกคนนะ ดูดูดูกี่แต้มละห้าแล้วนะ
ห้าแล้วครับ
ห้าแล้วนะ เอาจนกว่ามันจะไม่ไม่สวบอ่ะใช่ไหม โอเคห้าแต้มแล้วทุกคนไป หาลูกไซก่อน หาลูกไซก่อน ลูกไซที่ร่วงๆนะทุกคน ลูกไซแบบนี้ นี่ลูกไซแบบนี้มันกิน เกี่ยวเบ็ดนะทุกคนนะลูกไซนะครับ ไม่ใช่เหยื่ออะไรนะลูกไซนะดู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 โอ้โหบอนอยู่นู่น บอนอยู่นู่นเหรอ จะจัดให้ จะจัดให้เดี๋ยวมา มา เอาแต้มที่หกมาแล้ว แต้มที่หกมาแล้ว แต้มที่หก ดิ้นดิ้นแป๊บเดียว ดิ้นดิ้นโอ้โห แต้มที่หกแต้มที่หกพี่น้อง แต้มที่หกนะครับ ใส่ ใส่ถัง นี่ ใส่ถังเลย หกแต้มแล้วทุกคนดู ดูหกแต้มแล้วนะ หาเหยื่อกัน เหยื่อ เหยื่อของผมก็นี่นะนี่ ลูกใส่นะทุกคนนะ ไป ตามไป ตามไปนี่ลูกใส่ ลูกใส่นะครับ นี่นะครับลูกใส่นะครับ ลูกใส่นะครับ ตกปลาด้วยลูกใส่นะ อืม ตกปลาด้วยลูกใส่ รอรอมาก่อน โอ้ยเชือกขาด โอ้โห เบ็ดขาดเลยนะทุกคนเชือกขาด ตัวนี้น่าจะไซส์สามโลอ่ะ โอ้โหเชือกขาดเลย นี่หลังจากที่เราตกได้นะทุกคนโอ้โหดูตัวเท่าใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ใหญ่สองตัว ตัว size size กับโลนะทุกคนนะสองตัวเนี่ยนี่นี่ คือใหญ่มากนะทุกคนดูฝ่ามือผมใหญ่มาก หกแต้มนะทุกคนนะ นี่ เอาลูกไซตกเอานะทุกคน ดิ้นดิ้นโอ้โหดิ้นดิ้นดิ้น นี่ทุกคนหลังจากที่ผมตกไปนะไอตัวใหญ่ๆที่มันขึ้นเนี่ยนี่นี่ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย มันขึ้นมามันกัดเบ็ดผมขาดเลยนะทุกคนนะ ตัวใหญ่อยู่ใต้น้ำอ่ะดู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 มันขึ้นดูมันขึ้น ตัวใหญ่ใต้น้ำอ่ะดูมันขึ้น ขาดเลยโอ้โหดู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  เต็มเลย ลูกไทร ลูกไทรข้างบนหัวผมเนี่ยทุกคนนี่ลูกไทรนี่นะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับหมานครับหมานหกแต้มครับสุดจริงครับวันนี้